สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมเปียกข้าวปุ้นบายกะฉ่อนนะครับวันนี้เราอยู่ที่วัดบางแวกนะครับในงานเททองหล่อพระรูปองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณและพิธีมหาเทวาภิเษกเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณนะครับและรอบข้างที่เห็นอยู่นี้ก็คือทีมงานเหยี่ยวเวหาบกนเขต 7และข้างๆผมเสื้อขาวกะฉ่อนดอทคอมนี้คือประธานเหยี่ยวเวหาบกนเขต 7คุณวันชัยลาภวิไลพงศ์และเป็นประธานชุมชนชาววัดอรุณลานมะขามบ้านหม้อและเป็นผู้ที่ร่วมสร้างเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณกับ นายห้างวิทย์วัดอรุณแต่วันนี้นำทีมงานเหยี่ยวเวหามาช่วยถามสักนิดครับเฮีย ทีมงานที่มานี่มีค่าตัวหรือค่าแรงยังไงครับเฮีย
ครับ คือพวกผมเนี่ยนะ
ครับ
เขาเรียกว่าจิตอาสานะ
ครับผม
คือทีมงานทุกคนที่มาอยู่ตรงนี้นะฮะมีผู้บังคับบัญชามาร่วมด้วยแล้วก็พี่ๆน้องๆเนี่ย
ครับ ครับ
คือพวกเราก็ทำงาน มีงานประจำทำอยู่แล้วแต่ว่าจิตใจของเราเนี่ยคืออยากช่วยเหลือสังคม
ครับ ครับผม
ก็มารวมตัวเป็นเหยี่ยวเวหา ก็คือจะรับใช้สังคมนะครับ
ครับ
ไม่มีค่าตัวอะไรทั้งสิ้นนะมาช่วยด้วยใจ
ไม่มีค่าตัวใดๆทั้งสิ้น
ไม่มีครับ ใจอย่างเดียว
โอ้โหผมเห็นทำงานวันนี้ทั้งแบกหามทั้งจัดที่จอดรถวิ่งไปวิ่งมา
ครับ
ใจ
ใจอย่างเดียว
อาสาอย่างเดียว
ใช่
โอ้โหต้องขอกราบขอบพระคุณมากนะครับผมทั้งผู้บังคับบัญชาด้วยแล้วก็ประธานเหยี่ยวเวหาด้วยนะครับครับท่านผู้ชมครับนี่คือการร่วมแรงร่วมใจนะครับผมของ ทีมงานชาววัดอรุณคนปิ่นเกล้าชาววัดอรุณที่สร้างเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณขึ้นมานะครับโดยนายห้างวิทย์อรุณและเฮียโต วัดอรุณนะครับผมและติดตามการแจกเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณฟรีตลอด 4 วาระตลอดปี 58 นี้ที่ทาง www กะฉ่อน .com Socialcam ก็กะฉ่อน .com ครับถ้าไปทาง YouTube ที่ค่ายเพลงกะฉ่อน .com และทาง Facebook ครับที่แฟนเพจกะฉ่อนคลิปเด็ดสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเหยี่ยวเวหาทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีครับ